ของเรานะคะซึ่งจะมาโฟกัสในส่วนของ upper body นั่นเองนะคะ upper body เนี่ยก็จะมีสามส่วนหลักๆนะคะที่เราจะมาบริหารในวันนี้ในส่วนของต้นแขนนะคะเห็นว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหาแขนย้วยไม่ค่อยกระชับนะคะดาวก็มีท่าที่จะช่วยในจุดนี้นะคะแล้วก็ยังไม่พอมีหัวไหล่ด้วยนะคะช่วยให้หัวไหล่กลมสวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มความแข็งแรงของแผ่นหลังด้วยนะคะใครที่อยากได้หลังสวยๆหลังเป็นลอนๆเวลาเราใส่เสื้อผ้าเปิดหลังอะไรเงี้ยก็จะได้สวยด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ มีในวิดีโอนี้หมดเลยค่ะวันที่สี่นะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกันนะคะก็จะมีการ warm up นะคะ warm up เสร็จก็ออกกำลังกายมายี่สิบกว่านาทีนะคะเสร็จปุ๊บก็จะเป็น cool down นะคะมา warm up กันก่อนเลยดีกว่านะคะมา ที่ plank นะคะเสร็จปุ๊บถอย ค้างตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราทำสิบห้าครั้งนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วอร์มไหล่นิดนึงแปด เก้า สิบ อีกห้าที สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเคนะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะสอดแขนนิดนึงนะคะกด ไว้ตรงนี้นะคะค้างไว้แป๊บนึง อ่า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคแป๊บเดียวนะคะเพราะว่าเราอยาก warm up เนาะยังไม่ได้ยืดเหยียดนะคะ สิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งโอเค นี่นะคะหมุนหัวไหล่นิดนึง หมุนไปข้างหน้านะคะสิบห้าทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหมุนถอยหลังสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอเคค่ะพร้อมหรือยังคะ มา จัดการกับแขนใหญ่กันดีกว่า <laughs> มานะคะ ท่าแรกเลยค่ะ นั่งก็ยืนทำได้นะคะท่านี้ กางแขนของเรามานะคะเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเหมือนเราตบไปข้างหลังค่ะ ตบ ตบ ตบอ่าแขนนี้คือต้องขนานไปกับพื้นนะคะ drop อย่างนี้ไม่ได้ ขึ้นไว้ อุ้ยเมื่อยนะคะท่านี้เห็นง่ายๆไม่ต้องใช้ดัมเบลด้วยนะคะก็เมื่อยได้ละเดี๋ยวหกท่าเนี่ยจะเป็นท่าที่เป็นการบริหารแขนแบบนั่งอย่างนี้นะคะเสร็จปุ๊บอีกหกท่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาโฟกัสในเรื่องของ หนักกันนะคะ อันนี้คือได้แขนไหล่ได้หมดเลย ตบ ตบ ตบแรงๆ ใส่แรงไปนิดนึง โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นท่า shoulder press นะคะ เหมือนเดิมเมื่อกี้นะคะ กำมือแน่นๆเลย กำแบบแน่นๆนะคะ เพื่อให้เอ่อเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราเกร็งนะ เสร็จปุ๊บนะคะ ชูขึ้น อ่า แล้วก็ค่อยๆลง เหมือนเราจับดัมเบลนะคะ ถ้าที่บ้านเรามีดัมเบลหรือว่าเป็นเอ่อเป็นขวดน้ำนะคะ ก็สามารถมาใช้ทดแทนได้นะคะ อ่า ใช้เพิ่มเข้าไป จะได้เพิ่มความหนักมากขึ้น ถ้าไม่มีก็ทำเหมือนดาวเลยนะคะ อ่า ขึ้น ค่อยๆลง ขึ้น ค่อยๆลง ค่อยๆลง โอเค โอ้โหสะบัดนิดนึง ทีนี้นะคะ จะเป็นท่าชกนะคะ ปุ๊บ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  ชกไวๆนะคะ อันนี้จะต้องใช้ความไวนิดนึงเนาะ มา ชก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 ไปข้างหน้า เกร็งหน้าท้องไว้ เอาฮึบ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  ใส่แรงไปด้วยนะคะ อย่าแกว่งแขนอย่างเดียว ใส่แรงชกไปจริงๆ เหมือนเราชกกระสอบทรายนะคะ โอ้ยเมื่อย ห้ามหยุด ห้ามหยุดนะคะ ห้ามขี้โกง มา ชกจริงๆนะ โอเค หูไหล่ร้อน ไหล่ร้อน ไหล่ร้อน ทีนี้เรามาโฟกัสกันไหล่นะ ไหล่นะคะ โดยเฉพาะไหล่ด้านหน้าตรงนี้ ให้มันกลมๆสวยๆนะคะ ใครที่กลัวใหญ่ กลัวแขนใหญ่ไม่ต้องนะคะ หรือว่ากลัวไหล่ใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ใหญ่นะคะ คือท่าว่าค่ะ ค่อยๆขึ้นไปนะคะ อันนี้จะโดนไหล่โดยตรงเลยนะคะ พยายามเอาศอกชิดกันนะ เอาชิดกันเท่าที่ตัวเองทำได้ บางคนอาจจะทำศอกได้ไม่ชิดกันแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำเท่าที่ตัวเองทำไหว ขออย่างเดียวนะ อย่าหยุดเด็ดขาดเลย
When do you take the time? See what
เก่งมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วเนาะ โปรแกรมของเรา เราจะมาเปลี่ยนไซส์กันนะคะ ภายในระยะเวลา สิบสี่ วันเท่านั้น อย่าลืมคุมอาหารด้วยนะ บางคนเห็นออกกำลังกายไม่คุมอาหารนะคะ มันก็จะเห็นผลช้า มาทีนี้นะคะ หมุนไปข้างหน้า สามทีนะคะ สอง สาม เสร็จปุ๊บก็หมุนไปด้านหลัง สามที หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง ส หลัง และหนึ่งสองสาม ข้างหน้า ถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอยากจะเอาแขนลงแล้ว ห้ามเอาลง สาม ไม่ให้เอาลงนะคะ ใครที่บอกว่าอยู่ที่บ้านแล้วเฮ้ยไม่มีใครเห็นฉันหรอกฉันเอาแขนลงดีกว่าไม่ได้นะคะเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ หนึ่งสองสามอ่าโอเคทีนี้นะคะเราจะวาดตัว V แบบนี้นะคะอ่าขึ้นแบบเฉียงนะสี่สิบห้าองศา วาดตัว V นะคะไป V ขึ้น V ลง นี่คือท่าสุดท้ายของฝั่งนั่งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาโฟกัสในเรื่องของ หลังกันนะ สู้ท่านี้ไม่ยากนะ โอเคต่อไปนะคะ หลังกันบ้างนะคะ หลังเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้นะคะดึง ดึงอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราทำทีละฝั่งเนาะ ดึงเลยค่ะ หายใจออกตอนที่เราดึงนะคะ ค่อยๆดึงให้แขนให้ศอกของเรานะคะชิดกับตัวตลอดเวลาค่ะอย่าให้ศอกอ้าไปข้างๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากบีบสะบักของเรา ให้มันโดนหลังบนมากขึ้น อ่าต่อไปนะคะสลับข้าง มา ต่อเลยขึ้น ดึง ใครมีดัมเบลอยากมาถือได้นะคะ ยิ่งดีเลย จะได้หนักมากขึ้น แต่ใครที่ไม่เคยออกกำลังกายนะคะแนะนำทำพวก bodyweight นี้ก่อนเราจะได้ทำท่ามันสวยๆก่อนนะคะที่เราจะเพิ่มดัมเบล เพราะบางคนทำดัมเบลทำหนักๆแต่ว่าถ้าไม่ถูกต้องอันนี้เสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะคะไม่ค่อยแนะนำให้ทำและอีกอย่างเนี่ยการออกแค่ bodyweight นะคะก็เห็นผลได้แล้วนะคะเราไม่จำเป็นต้องยกอะไรหนักๆหรือว่าต้องไปยิมอะไรขนาดนั้นนะคะ เสร็จท่านี้จะเป็น superwoman นะคะ superwoman นอนคว่ำลงไปเลยค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะเราจะยกตัวขึ้นอย่างนี้หนึ่งสองสามแล้วก็นอนลงไปอย่างนี้นะคะ ทำให้ครบสี่สิบวินาที ยกสองสามนอน ยกหนึ่งสองสามลงมา ยกต่อ สองสาม หนึ่งสอง เยี่ยม โอเค เสร็จปุ๊บนะคะไปที่ท่า plank อ่า plank นะคะ knee tap เสร็จปุ๊บตรงเนี้ยดาวอยากเพิ่มท่านี้ขึ้นมาค่ะดันตัวขึ้นมา plank แล้วก็ knee tap แบบนี้แล้วก็ปล่อยตัวเองลงไปแล้วก็ดันตัวขึ้นมา แบบนี้นะคะ เราจะได้เพิ่มความแข็งแรงให้กับหลังของเราด้วย โอเค และต่อไปค่ะเป็นท่า push up นั่นเองนะคะแบบเอาเข่าลงได้นะคะ push up เสร็จปุ๊บนะคะเราจะยื่นมือไปข้างหน้าอย่างนี้สลับกัน ค่อยๆลง ขึ้น เสร็จ ยื่นมือไปด้านหน้านะคะก็ลง ขึ้น เพิ่มความแข็งแรงแข็งแรงของหลังและอกกันนะคะ เสร็จจากวันนี้เราก็จะเริ่มรู้สึกว่า แขนเราหลังเราเมื่อยนะคะพวกนี้ เป็นเรื่องปกตินะคะยืดเหยียดเยอะๆค่ะใครที่ปวดเมื่อย โอเค เสร็จปุ๊บท่าอะไรต่อ push up อ่า push up เสร็จปุ๊บเนาะก็เป็น plank นะคะ มา plank ตรงนี้นะคะ เราจะยื่นไปข้างหน้าเหมือนเมื่อกี้จับหู วาง ยื่นจับหู วางนะ จะเพิ่มความไวนิดนึง เป็นจังหวะนะคะ ท่าสุดท้ายแล้ว โอเคค่ะ ท่าแรกเลยค่ะ นั่งก็ยืนทำได้นะคะท่านี้ กางแขนของเรามานะคะเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเหมือนเราตบไปข้างหลัง ตบ ตบ ตบอ่าแขนนี้คือต้องขนานไปกับพื้นนะคะ drop นี้ไม่ได้ ขึ้นไว้ อุ้ยเมื่อยนะคะท่านี้เห็นง่ายๆไม่ต้องใช้ดัมเบลด้วยนะคะก็เมื่อยได้ละเดี๋ยวหกท่าเนี่ยจะเป็นท่าที่เป็นการบริหารแขนแบบนั่งอย่างนี้นะคะเสร็จปุ๊บอีกหกท่าเนี่ยเรามาโฟกัสในเรื่องของ หลังกันนะคะ นี่คือได้แขนไหล่ได้หมดเลย ตบ ตบ ตบแรงๆ ใส่แรงไปนิดนึง โอเคต่อไปนะคะจะเป็นท่า shoulder press นะคะเหมือนเดิมเมื่อกี้นะคะกำมือแน่นๆเลย กำแบบแน่นๆนะคะเพื่อให้เอ่อเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราเกร็งนะเสร็จปุ๊บนะคะชูขึ้นอ่าแล้วก็ค่อยๆลงเหมือนเราจับดัมเบลนะคะถ้าที่บ้านเรามีดัมเบลหรือว่าเป็นเอ่อเป็นขวดน้ำนะคะก็สามารถมาใช้ทดแทนได้นะคะ อ่าใช้เพิ่มเข้าไป จะได้เพิ่มความหนักมากขึ้น ถ้าไม่มีก็ทำเหมือนดาวเลยนะคะ อ่า ขึ้นค่อยๆลง ขึ้น ค่อยๆลง ค่อยลงโอเคโอ้สะบัดนิดนึงทีนี้นะคะจะเป็นท่าชกนะคะฟึบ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 ชกไวๆนะคะอันนี้จะต้องใช้ความไวนิดนึงเนาะ มา ชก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 ไปข้างนึงมา เกร็งหน้าท้องไว้เอาฮึบฮึบฮึบ ใส่แรงไปด้วยนะคะอย่าแกว่งแขนอย่างเดียวใส่แรงชกไปจริงๆเหมือนเราชกกระสอบทรายนะคะ เอ้ยเมื่อย ห้ามหยุด ห้ามหยุดนะคะ ห้ามขี้โกงมา ชกจริงๆมา โอเคหูไหล่ร้อนไหล่ร้อนไหล่ร้อนทีนี้เรามาโฟกัสกันไหล่นะ ไหล่นะคะโดยเฉพาะไหล่ด้านหน้าตรงนี้ให้มันกลมๆสวยๆนะคะ ใครที่กลัวใหญ่กลัวแขนใหญ่ไม่ต้องนะคะหรือว่ากลัวไหล่ใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ใหญ่นะคะ คือท่าว่ายค่ะค่อยๆขึ้นไปนะคะ อันนี้จะโดนไหล่โดยตรงเลยนะคะ พยายามเอาศอกชิดกันนะเอาชิดกันเท่าที่ตัวเองทำได้ บางคนอาจจะทำศอกได้ไม่ชิดกันแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะทำเท่าที่ตัวเองทำไหวขออย่างเดียวนะอย่าหยุดเด็ดขาดเลย เก่งมากเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วเนาะโปรแกรมของเรา เราจะมาเปลี่ยนไซส์กันนะคะภายในระยะเวลาสิบสี่วันเท่านั้นอย่าลืมคุมอาหารด้วยนะบางคนเห็นออกกำลังกายไม่คุมอาหารนะคะมันก็จะเห็นผลช้า มาทีนี้นะคะหมุนไปข้างหน้าสามทีนะคะ สองสามเสร็จปุ๊บก็หมุนไปด้านหลังสามทีแบบนี้นะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ข้างหน้า ถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอยากจะเอาแขนลงแล้ว ห้ามเอาลง สาม ไม่ให้เอาลงนะคะ ใครที่บอกว่าอยู่ที่บ้านแล้วเฮ้ยไม่มีใครเห็นฉันหรอกฉันเอาแขนลงดีกว่าไม่ได้นะคะเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ หนึ่งสองสามอ่าโอเคทีนี้นะเราจะวาดตัว วี แบบนี้นะคะอ่าขึ้นเฉียงนะสี่สิบห้าองศา วาดตัว วี นะคะไป V ขึ้น V ลง นี่คือท่าสุดท้ายของฝั่งนั่งแล้วนะคะเรามาโฟกัสในเรื่องของ หลังกันนะ สู้ท่านี้ไม่ยากมาก โอเคต่อไปนะคะ หลังกันบ้างนะคะ หลังเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้นะคะดึง ดึงอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราทำทีละฝั่งเนาะ ดึงเลยค่ะ หายใจออกตอนที่เราดึงนะคะ ค่อยๆดึงให้แขนให้ศอกของเรานะคะ ชิดกับตัวตลอดเวลาค่ะ อย่าให้ศอกอ้าไปข้างๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากบีบสะบักของเรา ให้มันโดนหลังบนมากขึ้น อ่า ต่อไปนะคะ สลับข้าง มา ต่อเลย ขึ้น ดึง ใครมีดัมเบลอยากมาถือได้นะคะ ยิ่งดีเลย จะได้หนักมากขึ้น แต่ใครที่ไม่เคยออกกำลังกายนะคะ แนะนำทำพวก bodyweight นี้ก่อน เราจะได้ทำท่ามันสวยๆก่อนนะคะ ที่เราจะเพิ่มดัมเบล เพราะบางคนทำดัมเบลทำหนักๆ แต่ว่าท่าไม่ถูกต้องอันนี้เสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะคะ ไม่ค่อยแนะนำให้ทำ และอีกอย่างนะการออกแค่ bodyweight นะคะ ก็เห็นผลได้แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องยกอะไรหนักๆหรือว่าต้องไปยิมอะไรขนาดนั้นนะคะ เสร็จท่านี้จะเป็น superwoman นะคะ superwoman นอนคว่ำลงไปเลยค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะยกตัวขึ้นอย่างนี้หนึ่งสองสามแล้วก็นอนลงไปอย่างนี้นะคะ ทำให้ครบสี่สิบวินาที ยกสองสามนอน ยกหนึ่งสองสามลงมา ยกต่อ สองสาม หนึ่งสองสามเยี่ยม โอเค เสร็จปุ๊บนะคะ ไปที่ท่า plank อ่า plank นะคะ knee tap เสร็จปุ๊บตรงเนี้ยดาวอยากเพิ่มท่านี้ขึ้นมาค่ะ ดันตัวขึ้นมา plank แล้วก็ knee tap แบบนี้ แล้วก็ปล่อยตัวเองลงไป แล้วก็ดันตัวขึ้นมา อย่างนี้นะคะ เราจะได้เพิ่มความแข็งแรงให้กับหลังของเราด้วย
Right behind you like a drone in the sky.
โอเค และต่อไปค่ะ เป็นท่า push up นั่นเองนะคะ แบบเอาเข่าลงได้นะคะ push up เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะยื่นมือไปข้างหน้าอย่างนี้สลับกัน ค่อยๆลง ขึ้น เสร็จ ยื่นมือไปด้านหน้านะคะ ก็ลง ขึ้น เพิ่มความแข็งแรงแข็งแรงของหลังและอกกันนะคะ เสร็จจากวันนี้เราก็จะเริ่มรู้สึกว่า แขนเราหลังเราเมื่อยนะคะพรุ่งนี้ เป็นเรื่องปกตินะคะยืดเหยียดเยอะๆค่ะใครที่ปวดเมื่อย โอเค เสร็จปุ๊บท่าอะไรต่อ push up อ่า push up เสร็จปุ๊บเนาะก็เป็น plank นะคะ มา plank ตรงนี้นะคะ เราจะยื่นไปข้างหน้าเหมือนเมื่อกี้จับหู วาง ยื่นจับหู วางนะ จะเพิ่มความไวนิดนึง เป็นจังหวะนะคะ ท่าสุดท้ายแล้ว สู้สู้ โอเคค่ะ มา ต่อไปนะคะเรามา cool down กันดีกว่าค่ะ cool down กันนะคะ เหนื่อยเหมือนกันเนาะเมื่อยแขนมากอะดูพี่นวด อ่ะ cool down นิดนึงนะคะเอาแขนนะคะไปด้านหลัง ฝั่งซ้ายพับนะคะฝั่งขวาจับที่ศอก เสร็จปุ๊บนะคะด้านตัวค่ะไปฝั่งขวานะคะ ค้างไว้ดึงแขนนะคะ เหยียดนะคะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค สลับด้าน หนึ่งสองสิบวินะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าโอเคนี่นะคะนั่งลงไป นั่งลงไปนะนี่บิดตัว ค้างไว้นะคะ สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสลับ สามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบจับที่ข้อเท้า ยืดหลังยืดขาหลังไปเนี่ยไปด้วยในตัวนะคะเห็นเราทำแพลงเยอะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ